สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวเราในต่างแดนในคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเสียงจะแจ้วมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะเรามาทำงานในครัวกันนะคะน้อยๆกันนะคะมื้อนี้วันนี้เราจะมาแกงมัสมั่นนะคะ มาดูหน้าแกะนะเอ้ยหน้าตาแกงมัสมั่นแบบประยุกต์ของเฮาสิเป็นจังใดเด้อค่ะเด้อพร้อมกับผัดหมี่เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็น การผัดหมี่แล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาผัดหมี่กันต่ออีกนะคะฝาพวกนี้เขากับเปิดออกเลยค่ะถ้าเราไม่ลืมนะคะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่มันจะได้โมเมนต์ที่ว่าลืมมากกว่าค่ะ ส่วนผ้าผืนนี้นะคะแอนจะชอบเอามาปูไว้รองเวลาเศษอาหารแอนกระเด็นน่ะแอนจะเป็นคนมักปูผาตัวนี้ค่ะ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ กะทิค่ะโอ๊ย กะทิ โอ้ยสาวอุดร สงสัยสาวอุดรว่าท่านไหนตื่น ปิดไฟด้วยนะคะรู้สึกไม่ทันค่ะ ถ้าอาหารออกบุฟเฟ่เขาไม่ทันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอดีนะเอามา เดี๋ยวเจอดีนะคะ
เส้นนะคะ ไม่มีตะหลิวค่ะ
เหมือนเดิมนะคะ นี่คือพริกขั่วแกงมัสมั่นที่เราเตรียมไว้นะคะ ขั่วเตรียมไว้คือเก่าค่ะ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ง่ายต่อการประกอบอาหารของเราเนาะค่ะเนาะ แกงมัสมั่นที่นี่อาจจะไม่เหมือนที่เมืองไทยเดะนะคะ เพราะว่าแอนแกงออกในฉบับที่ลูกค้าของสาวอุดรกินด้วยค่ะ แต่รสชาติของเราก็เป็นมะแกงมัสมั่นพริกแกงมัสมั่นที่แสนอร่อยค่ะ ช่วงนี้อากาศแบบเหมือนจะบางครั้งก็สโนว์ตก สโนว์คือหิมะอันเดียวกันนะคะ บางครั้งก็ฝนตก บางครั้งก็มืดครึ้มนะคะ แอนแบบงงมากกับบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ พอกะทิของเราเริ่มเดือดโอเคนะคะ เราก็ใส่พริกแกงมัสมั่นอุ้ยหมั่นที่เราคั่วไว้ลงไปนะคะ นี่ค่ะ แอนจะไม่แกงเผ็ดนะคะวันนี้ ให้แตกมันเลยนะคะ ถ้าเราทำไม่ได้ทำออกบุฟเฟ่ส่วนใหญ่นะเราเราไม่ต้องใส่กะทิเยอะไปพร้อมกันแบบนี้นะคะ แบ่งแบ่งใส่นิดหน่อยก็ได้ค่ะ แต่ว่าแอนน่ะ เราทำกับความเร็วด้วยค่ะ ทั้งความเร็วทั้งเวลาทั้งทุกอย่างทั้งทั้งทุกอย่างค่ะ บ่แม่นว่า อุ้ย ไก่รู้สึกว่าจะน้อยค่ะ เห็นไหมขนาดนี้ นี่ค่ะ ข้างล่างใต้เตาของแอนนี่เป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นที่เราเตรียมของเตรียมไก่เตรียมอะไรออกมาไว้สำหรับใช้ง่ายๆวันต่อวันนั่นสิหรืออ่าใช้หมดเราก็เอาตู้ฝั่งนู้นมาเติมาเติมมั้งสิไหมค่ะ เหมือนกับว่าบอกง่ายๆว่าตู้ที่เราสามารถหยิบใช้ง่ายงานง่ายเวลาลูกค้ามาสั่งเราเราบ่ต้องนั่งไปเปิดใกล้ฝั่งนู้นเราแค่ดึงตัวนี้ออกมามันมันสิง่ายมากนะคะสำหรับการทำครัวคนเดียวหรือทำงานน้อยๆคนนี่ เวลาสำคัญที่สุดนะคะมื้อเจ้าคะเพราะว่า คู่แข่งพูดง่ายๆว่าร้านธุรกิจร้านนู่นร้านนี่เขามีคู่แข่งอยู่แล้วค่ะ ร้านไหนเร็วอร่อยเขาก็ไปนะคะบ่แม่นว่าร้านเราจะอร่อยแบบได้พันดาวร้อยดาวแต่ว่าช้า ฝรั่งเขาบ่ได้ บ่ได้ว่า เขาสิถ่าเจ้านะคะ ยกเว้นว่าคุณจะไม่มีคู่แข่ง คุณสามารถที่จะแบบว่า ไปเรื่อยๆได้จังซี่ค่ะ อันนั้นเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะ แต่สำหรับแถบสำหรับโซนที่แอนอยู่แอนมีคู่แข่งเยอะค่ะ <laughs> เรามีคู่แข่งเยอะค่ะกับว่าแม่นคู่แข่งหรอกค่ะกับธุรกิจเดียวกันกับวางสิเนาะ ธุรกิจเดียวกันหลายค่ะ ถึงห้าหกล้านเลยนะคะ เพิ่นสามารถที่สิเรียกได้ค่ะ ว่าเพิ่นสิไปใสนะคะ แอนถึงว่าถ้าเราให้ใจเขาเฮาก็ได้ใจ ถ้าเราให้ใจเขาเขาก็ได้ใจเฮาถ้าเฮาบ่ให้ใจเขาเรามีแต่จะคิดว่าเงิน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 กำไรกำไรกำไร ไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะไก่เริ่มจะสุกแล้วนะคะแอนจะเอา แอนจะเอามันที่ เราเตรียมไว้มาใส่นะคะ มันนี่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่มากใส่น้อยตามใจเราเลยนะคะเท่ากับใส่กะปริมาณที่อาหารของเรานั่นแหละค่ะเป็นดีที่สุดนะคะปิดไฟไว้แป๊บหนึ่งค่ะ นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ หม้อนี้จะผัดกุ้งนะ ผัดกุ้งนี่เราต้องมี ตลอดนะคะ เราเตรียมไว้ทอดเลยนะคะ กุ้งค่ะ สวยค่ะ ไก่เน้นๆนะคะ แล้วเรามาปรุงกันเลยนะคะ แอนกะสิใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ เหยาะอะไรนะคะ ซีอิ๊วขาวไม่ใช่เหยาะค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่าแล้วแกงแอนนี่ไม่เคยเห็นแอนใส่เกลือใช่ไหมคะ แอนใส่เกลือตอนแอนหมักไก่ไว้นะคะ อันนี้ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวแอน เดี๋ยวแอนจะยกหม้อไก่หมักให้เพื่อนๆดูนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ หม้อไก่หมักของเรานะคะ ใน ในการหมักไก่ของแอนนี่ จะมี น้ำมันพืช น้ำมันทำกับข้าวของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ เราหมักลงไป หมักเข้าไปแบบว่า เวลาเราเอามาทำนี่ เรา เราไม่ต้องมานั่งเติมเกี๊ยงใช่ไหมคะ เพราะว่ารสชาติอาหารไทยเราต้องใส่เกลือให้มันตัดกับน้ำตาลกับเครื่องปรุงของเรานะคะ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ ตัวแอนน่ะ แอนใส่แบบ แอนมี จังไดล่ะ กะได้แล้วเรียบร้อยแล้ว สิถามว่าใส่ในปริมาณยังไดบ่ฮู้ค่ะ กะล้วนๆค่ะ <laughs> ตอบแบบกะล้วนๆนะคะ ทอดปอเปี๊ยะไปเลยค่ะ แล้วก็ผักนะคะ พอหม้อนั้นเริ่มโอเคนะคะ แกงมัสมั่นของเราจะมีต้นหอมด้วยนะคะ ต้นหอมใส่ลงไปนะคะ มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ถั่วตบท้ายนะคะ ถั่วนี่ เราจะอย่าเพิ่งใส่พร้อมกับพวกผักพวกนี้ในสไตล์ของแอนนะ แอนจะเอามาใส่ทีหลังแล้วแอนจะปิดไฟแล้วก็เอาไปเทเลยสไตล์แอนค่ะ แล้ว อุ้ย เราจะใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ น้ำมันหอยของเรานะ บีบเหมือนเดิมค่ะ ทำกับข้าวแบบนี้นี่ ร้อนหน้ามากนะคะเพื่อนๆคะ รองพื้นนี่เห็นไหมเพื่อนๆ <laughs> แอนน่ะรองพื้นแบบหนาเหนิบเลยนะคะ <laughs> เรามาชิมหม้อนี้สิ ว่าขาดนี่ยังค่ะ แอนจะใส่จืดนิดนึงนะคะ ส่วนหม้อนี้เดี๋ยวจะเหยาะน้ำนิดนึงค่ะ ได้แล้วนะคะ มัสมั่นของเรานี่โอเคแล้วนะ แล้วแอนจะเอาถั่วมาใส่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเราคือใส่ถั่วนะคะ ในการใส่ถั่วของแอนนี่ แอนจะใส่ลงไปคนหยดๆ แล้วแอนจะปิดไฟเลยนะ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ แกงมัสมั่นของเรานะคะ เป็นจังไหนคะหน้าตามื้อเจ้าคะ เฮาก็สิได้แกงมัสมั่นหอมแบบนี้หอมหอมพร้อมบริการไปอีกหนึ่งเมนูค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปแม่สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ